มา เดี๋ยววันนี้มา unpack ไอ้นี่กันหน่อย ไอตัว ล็อก GoPro ไว้กับหมวกกันน็อกเนาะสั่งมาจาก เว็บออนไลน์ เดี๋ยวมาดูว่า ของข้างในหน้าตาจะเป็นยังไง สั่งตรงมาจากเมืองจีน แพ็คดีเหลือเกิน แทนแทนแทนนี่หน้าตา อ่าฮะ วัสดุก็เป็นพลาสติกเนาะ อ้าวแล้วมีแต่ตัวเมีย มาไม่มีตัวผู้มา ต้องไปหาอีกสิ อันนี้ก็เป็นสายรัด เนาะที่เอาไว้ล็อกกับหมวก ก็ เดี๋ยวจะลองไปติดตั้งหมวกแล้วก็จะลองมาให้ดูนะ อ่า นี่ก็ลองเอาไปใส่กับชุดเคส GoPro มาแล้ว ตรงนี้มันเป็นพลาสติกเนาะแล้วก็ไม่มีตัวผู้ มาก็ใช้ตัวผู้ของชุดเก่านั่นแหละลองมาหมุนโชคดีที่เกลียวเข้าได้นะครับก็เป็นพลาสติกไม่แข็งเป็นพลาสติกอ่อนอยู่ก็ พยายามจัดยัดงัดเข้าไปก็ เข้าไปได้เนาะเดี๋ยวจะลองติดตั้งกับหมวก ดูอีกทีหนึ่ง โอเค มาแล้วหน้าตาเป็นอย่างนี้ นี่ ก็แน่นดีนะ ลองเขย่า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 ก็ แน่นดี เดี๋ยวก็อาจจะลองไป ขี่เทส ดูว่าใช้งานแล้วเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวมาให้ดูครับเดี๋ยวตอนเราไปเทส โอเค อันนี้อีกอันหนึ่ง ก็เป็นไมโครโฟนที่เอาไว้ต่อกับ GoPro สี่ เดี๋ยวมาแกะดูว่าส่งอะไรให้มาบ้าง แทนแทนแทน นะ ก็ เดี๋ยวดูมีอะไร มี ไมโครโฟนที่หัวเป็นแจ็คสามจุดห้า อยู่ในนี้ แล้วก็ หัวปลั๊กตัวนี้ที่ต่อเข้ากับ GoPro แล้วก็รูแจ็ค สามจุดห้า เดี๋ยวลองดูนะ อืม แทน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  อ่า แจ่มเดี๋ยวลองต่อแล้วลองใช้ดู เรียบร้อย ขา ที่สั่งมาคืนนี้ตัวล็อกกับหมวกกันน็อก แล้วก็ไมโครโฟนอยู่ข้างในเห็นไหม นี่ ที่มือชี้อยู่นี่แล้วก็ สายต่อมาจากด้านข้างนี้เนาะ แล้วก็มาที่ปลั๊ก สามจุดห้า เดี๋ยวลองออกไปขี่มอเตอร์ไซค์ test ดูว่ามันเป็นไง
โอเค ตอนนี้กำลังออกมา test กล้อง ขาจับกล้องไม่ใช่ test กล้อง แล้วก็ ตัวไมโครโฟนที่สั่งซื้อมาเนาะ ก็สองอย่างก็ไม่เกินสองร้อย นะสั่งซื้อจากเว็บออนไลน์ คราวนี้ก็จะลองออกไป test ดูว่า มันใช้ออกมาแล้วเป็นยังไงบ้าง คือรอบที่แล้วไปออกทริปแล้ว ไม่มีไมโครโฟน แล้ว GoPro ก็ดันใช้ไม่ได้ต้องเอามือถือถ่ายทั้งทางเลย อันนี้ของเพิ่งมาถึง เลยเอาออกมา test ก่อนเลย ก็ เดี๋ยวลองดูมันจะเป็นยังไง อือฮึ ก็ตอนนี้ ผมบ้านผมอยู่อำเภอแกลงระยองเนาะ ผมคิดว่าผมจะ ลองออกไป test บนถนนแล้วลองวิ่ง ยาวๆดูวิ่งดูสัก เจ็ดสิบแปดสิบดูลมมันเข้าไหม คือตรงนี้มันมีข้อข้อเสียอย่างหนึ่งไอ้ตัวขาตั้ง ไม่ใช่ไอ้ตัวข้อขาจับกล้องแบบนี้ครับที่มันเป็นสายรัดอะเนาะคือพอมันต้องคล้องกับไอ้ตัวเคสหมวกอะ มันทำให้หมวกรุ่นผมเนี่ย ปิดฝาไม่ได้ สนิท หรือผมทำไม่เป็นก็ไม่รู้นะ อืม ตอนนี้ก็อยู่บนถนน สามย่านอำเภอแกลงเนาะ ก็ถึงแยกป้าย ทันใจ นะ รถลาเยอะแยะเลยช่วงสี่โมงครึ่งจะห้าโมงเนี่ย เมืองแกลงอากาศดีนะครับวันนี้ไม่ร้อน ตั้งแต่เช้าแล้ว มีละอองฝนมาหน่อยๆด้วย อืมอันนี้ก็เป็นสี่แยกบ้านบึงแกลง นะครับ อ่าก็ออกไปทดลองขี่มาแล้วเนาะสรุปว่าเสียงไมโครโฟนถูกใจมาก ได้ดังใจเลยแล้วก็ตัว ขาตั้งเองนะเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ตัวยึดขาจับ GoPro กับหมวก ใช้โอเคเลยที่แรกนึกว่าลมจะเข้าจะเข้าช่องนี้นะเนี่ย มันปิดไม่สนิทเออมันก็ไม่มีลมเข้า ก็ไมโครโฟนเนาะแน่นหนา แข็งแรงเลยผมผมว่าของดีเลยเนี่ย แล้วก็เสียงกวนแทบจะไม่มีนะ ก็สองอย่างก็ สักร้อยห้าสิบเลยมั้งเลขกลมๆนะครับก็สั่งซื้อจากเว็บขายของออนไลน์นี่แหละ อืมก็โอเค น่าจะจบการรีวิวเดี๋ยวออกทริปข้างหน้าก็จะได้ใช้งานจริงละ แก้วแก้ว